เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
ที่อเมริกาเนี่ยทีท่าของคุณทรัมป์ในการประกาศเรื่องอะไรออกมา หลายคนงงว่าไม่ทราบมาก่อน ทีมงานก็งง แม้แต่เนทันยาฮูเนี่ยหลายคนก็บอกว่าตอนที่คุณทรัมป์ประกาศว่าจะทำริเวล่าแห่งตะวันออกกลางเนี่ยคุณเนทันยาฮูก็ทำหน้าอึ้งๆนะตั้งตัวไม่ติดเหมือนกัน แต่สุดท้ายเนี่ยกลับมา support คุณทรัมป์ในทิศทางนี้เพื่อจะให้เดินหน้าต่อไปกับการขนคนกาซาคนคนปาเลสไตน์เนี่ยออกจากฉนวนกาซาแล้วซ่อมเมือง ขณะเดียวกันก็บอกไปทั่วๆว่าอย่าเอาแต่พูดหมายถึงคนอื่นอย่าเอาแต่พูดให้ช่วยกันออกเงินมาช่วยกันซ่อมเมืองให้ฉนวนกาซาด้วย และหลังจากนั้นอิสราเอลจะยกกาซาให้อเมริกา นี่มันเรื่องใหญ่มาก มันไปได้เหรอ มันไปได้ยังไง เราจะถามอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ดรศราวุฒิอารีอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ศราวุฒิครับ
สวัสดีครับคุณวาดและท่านผู้ฟังครับ
โอ้โห ถ้าเราพลาดนิดเดียวนี่ตามไม่ทันเลยนะฮะ เพราะว่าข่าววันเนี่ยนะมันพลิกไปพลิกมา คือเหมือนคุณทรัมป์จะถอย และสุดท้ายก็ไม่ถอย แล้วก็มีอิสราเอลมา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 ค้ำยันช่วยด้วย อาจารย์ประเมินเรื่องราวนี้มันจะไปยังไงต่อแล้วมันมันยังไงกันครับอาจารย์ครับ
ครับก็เป็น จุดยืนของของทรัมป์นะฮะที่ พยายามที่จะ ทำให้ฝ่ายขวาจัดของอิสราเอลเนี่ย happy คุณวาดครับก่อนหน้านี้เราเห็น
อืมใช่ฮะ
ฝ่ายขวาจัดรัฐมนตรีสองท่านไม่ว่าจะเป็นเบนกวีหรือว่าสมอทริชเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ไม่พอใจอย่างมากนะฮะเบนกวีเนี่ยไม่พอใจมากเลย
ครับ
นะการที่เนทันยาฮูทำข้อตกลงกับกลุ่มฮามาส
ฮะ
นำไปสู่การยุติสงครามอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะฮะแล้วก็เบนกวีก็ก็ประท้วงโดยการลาออกไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋อ ครับครับ
นะฮะ แล้วขณะนี้เนี่ยสมอทริชก็กำลังรอดูว่าถ้าเฟสสองมันเริ่มได้นะฮะสมอทริชก็อาจจะลาออก ด้วยนะฮะมันก็จะทำให้รัฐบาลของเนทันยาฮูในชุดนี้เนี่ยไร้เสถียรภาพ
อืม
นะฮะเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าการที่ทรัมป์บอกว่าเขาจะยึดเอาดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยมันสร้างความพอใจให้กับฝ่ายขวาจัดของอิสราเอล อันนี้อันนี้ก็เป็นประการแรกนะครับซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าหลายฝ่ายก็พูดถึงแล้วนะว่ามันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เป็นจริงหรอก
ครับ อือฮึ
นะ ดินแดนปาเลสไตน์ดินแดนกาซามันไม่ใช่เป็น ดินแดนที่อยู่ภายใต้อธิปไตยของอิสราเอลหรือสหรัฐอเมริกา
อืม
จะมายกให้ใคร
กัน อืม
ง่ายๆเนี่ยก็ไม่มีทางการที่สหรัฐอเมริกาจะเอาทหารเข้ามาเพื่อที่จะยึดครองในกาซาก็เป็นไปไม่ได้เขามีประสบการณ์อยู่แล้วในการเข้ามาดินแดนของโลกมุสลิมไม่ว่าจะเป็นใน
ครับ อือฮึ ที่ไหนก็ตามอืม
อัฟกานิสถานในอิรักเนี่ยก็ถูกต่อต้านจนท้ายที่สุดก็ต้องหนีออกไป
ครับ โอ้
ในขณะที่ดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยอิสราเอลซึ่งเป็น กองทัพใหญ่ขนาดสี่ของโลกนะคือมีศักยภาพทางการทหารระดับสี่ของโลกเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะฮามาส
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาในดินแดนเล็กๆสามร้อยหกสิบกว่าตารางกิโลเมตร
ครับ
นะฮะใช้เวลาสิบห้าเดือนก็ยังเอาชนะไม่ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะที่จะบอกว่าเอ้ยเอากาซาเนี่ยไปให้กับสหรัฐอเมริกา
อืม อือ ๆ
นะฮะวันนี้เนี่ย ปราบฮามาสให้ได้ซะก่อนนะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะเพียงแต่ว่า ผมคิดว่าเรื่อง เรื่องการยึดครองกาซาก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันไร้สาระนะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการขนคนกาซาออกไปจาก จากดินแดนตรงนั้นเนี่ย
อือฮึ
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าน่าจะพิจารณาและมันซีเรียสมากกว่า
ใช่อาจารย์ เพราะว่าคือล่าสุดเนี่ยพอผม
อืม
คือผมเห็นตอนแรกผมก็เข้าใจว่า เฮ้ย คุณทรัมป์ <tsk> เหมือน เหมือนพูดเล่นนะฮะ คือเหมือนพูดเล่น แต่เราจะทราบว่าเวลาคุณทรัมป์พูดแบบเนี้ย เหมือนกับจะไม่เอา เหมือนกับจะไม่จริง สุดท้ายมันจริงขึ้นมาเชียวล่ะ ทีนี้เอาละประชาคมโลกไม่เห็นด้วย แม้แต่พันธมิตรอย่างอังกฤษก็ไม่เห็นด้วยใน ในเรื่องไอ้ลิเวล่าตะวันออกกลาง สุดท้ายมัน มันเหมือนเขาพูดเล่น แต่พอบอกว่า เอ่อ อิสราเอลเตรียมจะอพยพคนปาเลสไตน์ออกจากกาซาตามที่คุณทรัมป์พูด แล้วก็ไปอ้าง ไปอ้างในกรณีว่าเอาออกไปก่อนเพื่อจะซ่อมเมือง และเสร็จแล้วเอากลับมาใหม่ก็ได้ แต่อาจารย์ครับถ้าออกไปจริงแล้วจะกลับมาใหม่ได้เหรอครับอาจารย์ คือ คือ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับคือประสบการณ์ของคนปาเลสไตน์เนี่ย
อืม
คือเวลาเขาออกไปแล้วเนี่ยเอ่อเขาก็ไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาได้ละ
อา <chuckles>
นะแล้วเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาในอดีต สงหลังสงครามปีหนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ยนะฮะชาวปาเลสไตน์
ครับ
เจ็ดแสนห้าหมื่น คนต้องอพยพไปอยู่ข้างนอก
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีการสร้างความหวังนะบอกว่าหลังสงครามจบเดี๋ยวก็ได้กลับมา อ่าปรากฏว่านับจากนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้ออกลูกออกหลานจำนวนหลายล้านค่นแล้วเนี่ยนะก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาได้ในปีในสงครามปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดก็ก็เช่นกัน
อืม ยังไม่ได้กลับเลย ใช อืม อืม ห้า ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้คนปาเลสไตน์เนี่ยก็ไม่ได้หลงเชื่อไอ้คำพูดในลักษณะอย่างนี้อีกต่อไป
อืมๆ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนคนปาเลสไตน์ขณะนี้ในกาซาเนี่ย
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นผู้ลี้ภัยอยู่แล้ว
อะฮะ
นะคือเป็นเป็นคนที่มาจากดินแดนอื่นแล้วเข้ามาแออัดกันอยู่ในดินแดนฉนวนกาซา
อ๋อ
แล้วก็เขาก็ยังมีความหวังว่าเขาจะสามารถกลับไปสู่บ้านเดิมของเขา
อืม
ในดินแดนปาเลสไตน์ในประเทศอิสราเอลในปัจจุบันด้วยนะเพราะฉะนั้น
ครับ
คนเหล่านี้จะไม่ออกไปครับนะเราจะเห็นได้ว่าสิบห้าเดือนตลอดช่วงสงคราม
อา โอ้โฮ
ถ้าเป็นที่อื่นๆเนี่ยประชาชนจะรวมตัวกันนับนับ
คงอพยพออกไปแล้วอืมครับ
นับหมื่นนับแสน ขอให้ประชาคมโลกให้ผลักดันของตัวเองออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยแต่วันนี้เราเราไม่เคยเห็นภาพนี้ในดินแดนฉนวนกาซาเลย
ๆใช่ ใช่ ใช่ เขาไม่ยอมออกอืม
นั่นหมายความว่าเขาไม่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 ต้องการที่จะออกไปจากประเทศบ้านเมืองของเขา
ครับๆอืม
นะฮะ
ครับ โอ้โฮ อาจารย์เห็น เห็นภาพชัดมาก คืออาจารย์ศราวุธยกตัวอย่างที่มันเห็นภาพชัดจริงๆ คุณผู้ฟังต้องจำได้ว่า ขณะที่ถูกโจมตีหนักมากจนเมืองเละไปหมดเนี่ย คนอพยพคนปาเลสไตน์อพยพจากเหนือไปใต้อพยพจากใต้กลับเหนือไปอยู่ตรงกลางอะไรก็ตามแต่เขาไม่ออกจากดินแดนนี้ทั้งๆที่ถ้าเขาจะออแล้วดันแล้วออกไปจริงๆทางใต้อย่างที่เราทราบเขาก็คงต้องออกไปอียิปต์ก็คงจะต้องรับถึงแม้ว่าจะไม่อยากรับแค่ไหนก็ตามถึงจะพยายามยันไว้อย่างไรก็ตามแต่เขาไม่ออกแล้ววันนี้วันที่จะต้องซ่อมเมืองจะเป็นวันที่เขาจะออกหรือซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างที่อาจารย์อาจารย์สราวุธยกตัวอย่างและจะเป็นยังไงต่อครับอาจารย์ครับ
คือผมคิดว่าท่าทีของทรัมป์ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่มันน่าถกเถียงมากกว่าก็คือเรื่องของ เอ่อข้อตกลงหยุดยิงขณะนี้
อ้าว
นะวันนี้การเจรจามันผ่านไป เอ่อเฟสเฟสแรกนะครับก็อยู่ในระหว่างเฟสเฟสแรกแต่ว่ากำลังคุยเจรจาเพื่อที่จะต่อยอดไปสู่เฟสที่สองกันอยู่
ครับ
นะการส่งสัญญาณอย่างนี้ของทรัมป์อาจจะทำให้เฟสเฟสที่สองเนี่ยไม่เกิดขึ้น นะฮะและอาจจะทำให้ข้อตกลงที่ทำกันมาเนี่ยล้มไป
ครับ
นะท้ายที่สุดก็นำไปสู่การกลับมาทำสงครามกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ
นะครับแต่ว่าเฟสที่สองเอ่อก็มีหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันมันมันอาจจะเดินหน้าได้ต่อ
้ ฮะ
นะอันเนื่องมาจากว่ากองกำลังทหารของอิสราเอลเนี่ยเสียหายค่อนข้างหนักพอสมควรนะคือคือผบ.ทบ.ของอิสราเอลเนี่ยล่าสุดออกมาเปิดเผย
อืม ครับ
คนใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
เอ่อบอกว่าทหารของอิสราเอลเนี่ยเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า หกพัน คนนะ
อืม
เอ่อแล้วก็เอ่อบาดเจ็บ ในลักษณะที่เป็นพิการแล้วก็ไม่สามารถที่จะ กลับมาได้เป็นปกติเนี่ยนะฮะอีกประมาณหมื่นกว่าคน
ครับ อืม
นะครับเอ่อเขาบอกว่าเขาประเมินว่าอิสราเอลจะสามารถกลับมาแข็งแกร่งมีศักยภาพเหมือนเดิมได้ก็คงจะใช้เวลาอีกหลายปีอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้อิสราเอลอาจจะยังไม่พร้อมนะที่จะมาเริ่มต้นสงครามอันนี้ก็เป็นเป็นคำอธิบายของนักวิชาการบางส่วนนะครับ
อืม ห้า
แต่ว่าอีกบางส่วนก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้เนทันยาฮูไม่มีทางเลือกอ่ะ เพราะว่าสมอทริชก็ก็ข่มขู่มาแล้วว่าถ้าสมมุติว่ามีเฟสสองเนี่ย
อืม
เขาก็จะลาออกซึ่งจะนำไปสู่ความไร้เสถียรภาพก็แล้วก็ทำให้รัฐบาลของเขาล้มลง
ห้า ของรัฐบาล อยู่ไม่ได้อืม
เฟสสองจะมีหรือไม่เนี่ยไม่สำคัญแต่ว่าท่าทีของทรัมป์เนี่ยที่ออกมาในลักษณะอย่างนี้เนี่ยหลายคนก็เชื่อว่ามันจะส่งผลต่อเฟสที่สาม
อืม
นะคือเฟสที่สามเนี่ยมันจะเป็นเฟสของการฟื้นฟู
เมือง
ฉนวนกาซานะคือเฟสแรกเนี่ยมุ่งเน้นไปเรื่องของการแลกเปลี่ยนตัวประกัน
ห้า หยุดยิง แลกเปลี่ยนอ่าครับ
นะ การหยุดยิงนะครับเฟสที่สองเนี่ยการถอนทหารออกจากดินแดนฉนวนกาซาทหารของอิสราเอลนะฮะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนตัวประกันกันให้หมดสิ้นไปแต่เฟสที่สามเนี่ยคือเรื่องของการฟื้นฟูดินแดนฉนวนกาซา
เพิ่ม อืม ฟื้นฟูเมือง อ่าครับ
การที่ทรัมป์ออกมาว่าจะยึดกาซาจะฟื้นฟูเองนั่นหมายความว่าแปลว่า ไอ้เฟสที่สามที่จะฟื้นฟูกาซาให้กับคนปาเลสไตน์เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นหลายคนก็เชื่อว่าไอ้เฟสที่สามมันคงจะไม่มีเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการฟื้นฟูดินแดนฉนวนกาซาแล้วหลังจากแลกเปลี่ยนตัวประกันแล้วเนี่ยอิสราเอลอาจจะกลับมาทำสงครามแล้วอาจจะพยายามที่จะยึดครองดินแดนกาซาแล้วขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกไปเป็นนโยบายที่เรียกว่า ethnic cleansing
อือฮึ
นะครับถ้ามองจากมุมทางศาสนาของของชาวยิวแล้วเนี่ย
โอ้ มันมีความหมายอืม
เขาเรียกดินแดนตรงนี้ว่าเป็น
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อืม
Judea and Samaria
ห้า
นะในทางในทางกฎหมายในของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปเรียกเวสต์แบงค์
ครับ
นะเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะต้องเรียกตามความเชื่อของของชาวชาวยิวชาวอิสราเอลเรียกว่า
อือฮึ
Judea and Samaria
อือฮึ
นะฮะดินแดนส่วนตรงนี้เป็นดินแดนที่
ฮะ
สำคัญมากๆนะที่อิสราเอลต้องการที่จะผนวกเข้ารวมเป็นประเทศเดียวกับ กับประเทศอิสราเอล
ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็นสถานการณ์ในเวสต์แบงก์เนี่ย หนักขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
นะฮะมีการบุกเข้าไปถล่มโจมตีนะแล้วเขาบอกว่าที่เจนินที่ค่ายผู้ลี้ภัยตรงนั้นเนี่ยไม่ต่างอะไรกับกาซาเลยครับ
ฮะ
นะขณะนี้
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องของกาซามันทำข้อตกลงหยุดสงครามกันแล้ว
ครับ
แต่ว่าความรุนแรงกำลังเกิดขึ้นใหม่แล้วมันยกระดับขึ้นเรื่อยๆในดินแดนเวสต์แบงก์
ครับ
แล้วตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดหักเหสำคัญเพราะว่า คุณวาดครับมันมีมัสยิดอัลอักซออยู่
จำได้ครับอาจารย์ ใช่มันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์อืม
นะฮะแล้วมันเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งของโลก
ครับผม ครับ
นะฮะอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราคงจะต้องมาคุยและมาติดตามกันต่อไป
ครับ ครับครับครับ
นะครับ
ครับ กลับไปที่เหมือนกับที่เราเคยคุยกันตั้งแต่แรกเริ่ม ก็คือเรื่องจุดประสงค์ในการที่จะผนวกดินและดินแดนคืออิสราเอลมีจุดประสงค์ที่อยากจะได้ดินแดนไม่ว่าจะกาซาหรือไม่ว่าจะเวสต์แบงก์หรือว่าจูเลียนซามาเรียก็ตามอย่างที่อาจารย์ว่า แล้วก็กลับไปเล่าถึงเรื่องมัสยิดอัลอักซอโดมทองโดมทองคำที่มันก็ซ้อนทับอยู่กับอยู่กับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ทางยิวเขาก็บอกว่าเขาก็มีอยู่ตรงนั้นอาจารย์มันก็เลยมันกลับไปข้อหนึ่งเนาะโอ้เหมือนกับที่เราที่หมายถึงว่าที่เราติดตามเรื่องรบกันมาทั้งหมด ผู้คนสูญเสียไปชาวปาเลสไตน์ตายไปหลายหมื่นคน เหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วมันจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งวนเวียนอยู่แบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้มีคนไทยไปอยู่ในอิสราเอล สามหมื่นแปดพัน คนอาจารย์อาจารย์สราวุธเคยขีดเส้นใต้ไว้ว่าจาก สามหมื่น กลายเป็น สามหมื่นแปดพัน คนไทยก็ไปทำงานมากขึ้นด้วย โอ้ก็น่าอดน่าเป็นห่วงไม่ได้ นั่นคือความขัดแย้งของโลก วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สราวุธมากครับ เดี๋ยวเราจะตามเรื่องนี้กันต่อครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand